สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแดดร่มลมตกครับวันนี้เรามาอยู่หน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นโคกหนองนาเชิงท่องเที่ยวนะครับ โดยผลงานเสียเสียมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นผู้รังสรรค์งานนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาพบกับพี่เสมเลยนะครับผู้ที่ขุดสวัสดีครับพี่เสมครับ
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ
เป็นยังไง
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงเนาะงานนี้
ก็ โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องการขุดครับ
อืม ครับผม
อืม
เรียบร้อยดี
ครับผม
ดินเป็นยังไงครับสภาพดิน
ดินดีมากเลยดิน
อืม
ดินดีมากไม่มีการ พังนะครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวผสม
อืม
ลักษณะลูกรัง
อืมเป็นบางจุดก็มีโอ้เป็นลูกรังสีแดงเลย
ใช่ครับเนี่ย
ดินดีนะพูดถึงอ่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่พัง
ดีดีดีมากครับ ดีมาก อ่าใช้ได้เลยเรา
อืม ครับผม พื้นที่ตรงนี้อยู่พิกัดไหนครับพี่เสมครับ
พิกัดอยู่ที่บ้านจานครับ ตำบลทุ่งเขาหลวง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด
อืมพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ระหว่าง อำเภอเสลภูมิเนาะเลยอำเภอเสลภูมิเข้า ทุ่งเขาหลวงแล้วก็จะไปร้อยเอ็ดนะครับโซนเส้นนี้นะครับเส้นยี่สิบสามนะครับเส้น
ครับ แล้วก็ถ้าผ่านมาจากทางนู้นก็ผ่านอำเภอ อะไรทวัดอะไรนะ
ทวัดบุรี
ทวัดบุรีครับ
นะครับ
มาไป ยโสเนาะ
ครับผมเส้นนี้นะครับ
อ่าเป็นเส้นผ่าน
เป็นแหล่งเขาเรียกอะไรนะเป็นโคกหนองนาเชิงท่องเที่ยว
เชิงท่องเที่ยวแบบอ่าเขาเรียกว่า เป็นฟาร์ม
อือฮะ
เป็นฟาร์มแล้วก็เป็นที่พักผ่อนอะไรประมาณนั้น
เป็น อะไรนะโฮมสเตย์
โฮมสเตย์
อืมเป็น
มีฟาร์มมีอะไรลักษณะแบบ
อ่า
ที่พักผ่อนอะไร
ครับผมงานนี้ก็กี่วันแล้วครับพี่
ประมาณเจ็ดวันครับ
อ๋อเดินอ่า ขุดนี่ก็ ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่ก็ งานคืบหน้าไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
มันสี่สิบกว่าแล้วครับสี่สิบห้า
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เกือบ อ่า
นี่นะครับตรงนี้ก็เป็น บ่อธนาคารน้ำ เป็นยังไงครับจุดขุดลงไปเจอชั้นหินใต้ดินไหมเจอชั้นหินอุ้มน้ำไหมครับ
ครับผม ยังไม่ถึงชั้นหินอุ้มน้ำแต่จะเจอ ทรายก่อนนะครับ
อืม
ทรายแล้วก็มีน้ำผุดออกมาก่อน
อืม
อ่า ก็เลยเราไม่ได้ขุดต่อ
ครับ
ถ้า
เพราะเพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าเราขุดลงลึกไปอีกนะครับจะทำให้ทรายนั้นน่ะไหลลงไปแล้วก็พังลง ไปถม หลุมที่เราขุดให้ลึก ครับเพราะว่าข้างล่างมีแต่ทราย
อ๋อเป็น
เพราะว่าเราเคยประสบการณ์ ที่เราขุดมาก่อนนะครับเพราะว่าเราเรา
อืม
จะขุดให้ถึงชั้นหินอุ้มน้ำอย่างเดียวก็เลย พอขุด
พยายามขุดลง
ใช่
เป็นยังไงครับ
ถึงชั้นหินอุ้มน้ำจริงแต่ มันมันทรายมันไหลลง
อ๋อ
ไปกลบ หลุมคืน
ครับผมเพราะว่าช่วงที่เราขุดลงไปที่ไปเจอทรายเนี่ยมันก็มีน้ำซับน้ำซึมออกมา
ใช่ใช่ชั้นทรายมันจะอยู่ประมาณห้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่ง
อืม
อืม ถ้าพ้นทรายไปนั่นแหละจะเป็นชั้นหินอุ้มน้ำแต่มันื
อ ม
น้ำมันออกมาแล้วมันก็โอเคแล้วก็ไม่ต้องไปขุดให้มัน ลึก
ถึงถึงนั่น
ใช่
ถึงชั้นชั้นหินนุ่มน้ำนะครับ
ใช่
แต่ก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละอยู่
อยู่ใกล้กันก็มันก็
สามารถที่จะซึม
ลิงหากันได้หมด
ครับผม
ใช่
สามารถที่จะซึมซับไปหากันได้อาเชิญ
ครับ
นะครับตรงนี้ หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ครับนี่
หน้ากว้าง
ดูดูค่อนข้างกว้างนะ
หลังคันหรือว่า
ครับผมใช่
แปดเมตรครับบางส่วนก็เป็นสิบบางส่วนก็มันมันไม่เท่ากันแปดเก้าบ้างมันแล้วแต่สภาพพื้นที่มันมันโค้งมันเว้าตามสภาพพื้นที่ครับ
อ๋อ อ๋อ มี ครับผม
อืม นี่ตามตามแดนนะครับ
ครับผม นี่นะครับดูงานการเก็บงานของทีมงานเสี่ยเสมรถขุดนะครับ ยังคงคุณภาพนะครับคมกริบนะครับ ละเอียดเรียบเนียนนะครับนี่ ดูนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็น
สะพานข้ามเขาจะทำสะพานข้ามไปฝั่งโน้น
อ๋อไอ้ที่ที่
สองด้าน
ที่
เล็กๆอ่ะ
ยื่นยื่นเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
อ๋อจะทำสะพาน
ตามแบบเลยตามแบบแต่ว่าเพียงแต่เราย่น ให้ให้ด้านนี้
ครับ
สั้นหน่อยเพราะว่าเมื่อก่อนตามแบบมันที่นามันมันแคบเกินมันเล็กเกินก็เลย
อืม
เรา มา ขยับใหม่ให้มันสมดุลกับพื้นที่
อ๋อพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่นา
ใช่
อ่าที่ว่างๆอยู่ประมาณเนื้อที่อ๋อประมาณหนึ่งไร่นะครับ
หนึ่งไร่หนึ่งไร่ได้ ครับ แต่ก่อนมันมันมันเล็กตามตามแบบเขาอ่ะเราก็มาเปลี่ยนแปลงอีก
อ๋อ อ๋อขยับปรับให้ให้เหมาะสม
อ่าคือแบบไม่ไม่ไม่ได้ตายตัวก็เลยมามาขยับให้มันสมดุลกับพื้นที่
อ๋อครับ
เพราะการออกแบบบางทีเขาไม่ได้มาดูพื้นที่จริง
ครับครับ
ก็มันก็เลยอ่ามัน <laughs> เหมือนการวัดการอะไรเหมือนกันวัดยังไงก็ไม่ลงตัวอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าการออกแบบกับพื้นที่จริงมันต่างกันเยอะ
ครับครับ แต่ก็ ครับผมบางทีก็มีเอียงมี
อืม
slope มีอะไรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นการมาดูการมา survey พื้นที่จริงดีที่สุดนะครับในการ อันนี้
ครับ
การออกแบบอะไรต่างๆโอ้ตรงนี้ผมว่ามีแหละสิบขึ้นนะ
สิบสิบกว่า
เนี่ยตรงนี้กว้างนะครับ
ตรงที่นี่ก็ประมาณสิบห้าสิบหกเมตรนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
นะ
เราใช้รถ ทอยดินนะครับตรงพื้นที่ข้างหน้าที่เอาดินไปถมนี่ยังไง
จะทำลานอเนกประสงค์ที่
อืม
ลานจอดรถแล้วก็ทำศาลา
อืม ครับ
ครับแล้วก็มีตามแบบเขามีน้ำพุมีอะไรอยู่ช่วงข้างหน้าแล้วก็ซ้ายขวาเป็นที่จอดรถ
อ๋อ
อ่าขยับมาหน่อยก็จะเป็นโรง น่าจะเป็นที่ อะไรล่ะขายของในอนาคตอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อเป็นแบบ
นะ
อ่าเป็นซุ้มขายของจำหน่ายสินค้าของที่ระลึก
ซุ้ม ใช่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 
หรือเป็นพวกอ่าน้ำเป็นพวก อ่าผลิตภัณฑ์จากในฟาร์ม
ใช่
นี่นะครับดินสวยมากเลยนะครับเป็นดินสีแดงๆ
เบิร์มชั้นสอง ก็จะกว้างนะครับ
อืมประมาณ
เพื่อที่จะทำสามเมตรครับตะพักอ่ะ
อ๋อ สามเมตรตะพักสามเมตรเออเห็นเห็นเห็นแปลงเนี่ยที่ที่มันกว้าง
เพื่อที่ ครับ
ก็ขุดตามแบบใช่ไหมฮะ
ขุดตามแบบเพื่อที่เขาจะ ยื่นเสาลงไปในน้ำ
ครับผม
อืมตอนน้ำเต็มอะไรอย่างเงี้ยให้เสามันลงไปในน้ำมันยื่นเป็น เป็นอ่า
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ตรงตรงเนี้ย
ใช่
นะ
ใช่ถ้า
ความกว้างประมาณสามเมตรเขาจะยื่นเสาของอาคารไปส่วนหนึ่งไปอยู่ที่
ใช่ ใช่น้ำแล้วก็เสาฝั่งหนึ่งอยู่ที่ฝั่งนี้ใช่
ที่ที่ดิน กับที่น้ำอ๋อครับเข้าใจแล้วครับ ก็เลยไว้เพื่อรองรับน้ำหนักเพื่อ
ใช่ใช่
ต้องต้อง ต้องใช้พื้นที่กว้างหน่อย
ใช่
นะครับ เพราะว่าสังเกตอย่างที่ทุกทุกครั้งที่พี่เสมขุดก็จะความกว้างประมาณนั้นนะนะประมาณเมตรนะ
ความ อ่าเมตรห้าสิบ
อ่าเมตรเมตรห้าสิบอย่างเงี้ยครับ ดูเหมือนเล็กนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าของจริงนี่กว้างนะครับของจริงนี่กว้าง นี่นะครับ ทีมงานของเราก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับในการเก็บ งานต่างๆนะครับ เพื่อ คุณภาพนะครับเพื่อคุณภาพเพื่อให้ได้มาตรฐานกับทีมงานเสียเสียมรถขุดนะครับที่
ครับ
เราได้ ลูกค้าได้ให้ความไว้วางใจเนาะ
ใช่ครับใช่
อืม
ครับเราก็ทำ
นี่นะครับ
อ่าเพื่อประโยชน์ของลูกค้า
รักษามาตรฐาน
ให้ ใช่ครับ
นี่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่นะครับชมบรรยากาศสดๆนะครับเรา กำลังขุดนะครับทอยดินนะครับ ทอยดินขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับซึ่งเป็นที่
ครับ ลานอเนกประสงค์
เป็น เป็นลานเองแล้วก็มีถนนเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับจากถนนในหมู่บ้านนะครับ
ครับ ครับครับ ก็ถ้าท่านใดที่อยู่
เป็นทางเข้าฟาร์ม
อ่า ใกล้ๆนะครับก็มาแวะ เข้ามาแวะชมผลงานของเราได้นะครับ
อื
อยู่ที่
ม
บ้านจานนะครับตรงข้าม วัสดุ
บ้านจานวัสดุ
บ้านจานวัสดุครับ
ครับผมเข้ามาจากถนน
มาจากถนนสี่เลนก็ประมาณสองกิโลเมตร
ครับผม ข้าง ซอยเข้าสังเกตง่ายๆก็จะมีเอ่อเต็นท์ขายรถมือสองนะ
ครับผม
เอ่อเข้ามานะครับ ถ้ามาจากร้อยเอ็ดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับถ้ามาจากยโสธรจะอยู่ฝั่งขวามือ
ครับ
นะครับนี่นะครับ เป็นงานขุดของทีมงานเสี่ยเสียมรถขุดนะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงนะครับอยากมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขุดโคกหนองนานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นี่นะครับ สวยงามอร่ามตาจริงๆครับ แม้ว่าช่วงนี้อาจจะ ร้อนไปสักหน่อยเนาะ
ร้อนครับร้อนเพราะว่าจะถึงเมษาแล้ว
บรรยากาศ
ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับจากเมื่อเช้านะครับก็อยู่ระดับต่ำกว่านี้เยอะเลย แต่มาตอนนี้นะครับดูขึ้นขึ้นมาแล้วก็น้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
อืม สะดือ จากเบิร์มตรงนี้นะครับลงไปที่สุดของสะดือตรงนี้ประมาณกี่เมตรครับ
ก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรกว่าครับ
สามเมตรโอ้แสดงว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาสองเมตรกว่าแล้วนี่
ครับครับ
โอ้ ยังไม่ถึงวันเนาะยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
ครับก็
ขุดเสร็จประมาณกี่โมง
เกือบเกือบถึงอ่าน่าจะ ตอนที่เราขุดประมาณนี้ครับเจาะสะดือ เวลาประมาณหกโมงกว่า
อืม ที่เสร็จนะที่ที่ที่เก็บงานก็
จะ
เกือบเกือบครบวันพอดีเนาะ
จะ ครบวันวัน
เกือบครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองเมตรกว่าโอ้
ครับ
แสดงว่าออกไวพอสมควรนะครับ
ครับ
คิดว่า อีกสัก สามสี่ วันน่าจะท่วมเบิร์มเนาะ ถ้า
อ่า
ถ้าเรายิ่งเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะนะ
น่าจะสองวันสองวันน่าจะท่วม
สองวัน
เบิม
อืม
ครับ
เป็นไงครับตาน้ำผุดออกมามีกี่เยอะเจอไหม
ก็ สองสามจุดครับแต่มันออกไม่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็ก็ออกอยู่
อืม รอลุ้นว่าถ้าเจาะฝั่งนี้นะครับ
ใช่ใช่
เนี่ย
ฝั่งนี้อีกข้างหนึ่ง
ฝั่งนี้ที่เรากำลังขุดอยู่เนี่ยเราจะเจาะสะดือน้ำตรงนี้อีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับเป็นธนาคารน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเปิดบ่ออากาศตรงนี้ปุ๊บอาจจะนะพุ่งแรงก็ได้นะครับรอลุ้นต่อ
ก็ อ่าเรา
<laughs> พรุ่งนี้
ก็ก็ติดตามชม อ่าทางช่อง YouTube ของเสี่ยเสมรถขุด
ครับผม
นะครับผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไป เรื่อยๆนะครับ
อืมตรงนี้ก็ติดตามไปกด
ครับ
ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ช่องเสียเสียมรถขุดนะครับ
อ่าท่านใดที่กำลังหาข้อมูลศึกษา อ่า เรื่องการทำโคกหนองนาก็กดติดตามได้ครับ
ไม่ ไม่ควรพลาด
ไม่ควรพลาดครับ
<laughs> ช่องนี้นะครับ อัปเดตตลอดนะครับ
ครับ
นะบางวันถ้าจังหวะดีๆก็ สองสาม คลิปนะครับ นะ
ครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับ โอเคสุดท้ายนี้นะครับพี่เสม ท่านที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ขอเบอร์โทรขอช่องทางสื่อสารด้วยครับผม
ครับก็ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ครับเก้าสี่ห้าแปดห้าสองแปดครับ
นะครับแล้วก็ที่ช่อง YouTube เพจนะครับ
ชื่อเดียวกันครับ
เสียเสมรถขุด Facebook เสียเสมรถขุด
ครับ
นะครับ
ติดตามทาง
เข้าไปชมติดตามได้นะครับโอเคโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่เสมมากๆนะครับสำหรับข้อมูลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ